สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมคนบ้านๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาชมบรรยากาศสวดมนต์ข้ามปีนะครับที่วัดอรุณนะครับ เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ระหว่างปีพ.ศ. 2566 และปีพ.ศ. 2567 นะครับซึ่งถึงเวลาเที่ยงคืนก็จะกลายเป็นปีใหม่พ.ศ. 2567 นะครับปีนี้นะครับเป็นปีพิเศษด้วยนะครับสำนักงานข่าวระดับโลกนะครับ CNN เลือกวัดอรุณนะครับจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่านะครับถ่ายทอดสดจุดเคาน์ดาวน์ที่สำคัญไปทั่วโลกนะครับโดยเลือกงานวิจิตรอรุณที่วัดอรุณราชวรารามวรมหาวิหารนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญและตัวแทนเอกลักษณ์ของไทยนะครับเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่จะได้รับการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ด้วยนะครับ สถานีโทรทัศน์ช่อง 7 นะครับก็ไม่น้อยหน้านะครับก็มีนักข่าวมารายงานข่าวสดๆเหมือนกันนะครับ นับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับประเทศไทยของเรานะครับสำหรับในงานนะครับก็จะมีประชาชนทั่วไปนะครับมาสวดมนต์ข้ามปีนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตตัวเองนะครับในปีใหม่ 2567 นะครับ
จจินเตจะสาวสโตเมสกิเจนะ
เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาเดินชมบรรยากาศในการสวดมนต์ข้ามปีนะครับเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นะครับ
สัมพุทธปัญจ เร จรมาสามิวิ
เมื่อเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับตามผมมาได้เลยนะครับ
สทาปาเลนตุมังสาเพเตมะ ปุริสาสปาหิเตวมันสุพุทธสุรายโคชินานุภา นจิตุปัตตวธรรมานุ เวนจิตาริสังโฆสัง นุภาเวนจิตตรายโยสัทธัมมานุภาวะ
นี่ก็เป็นนักข่าวช่อง 7 มารายงานข่าวแบบสดๆในวันขึ้นปีใหม่เหมือนกันนะครับ
โมอุภาสุ สตินายกาสาเพปเตติ ไมหังมัตเกเตมุนิส เสเสปเตติโตไม พุทโธธัมโมทวิโรจ สังโฆปเตติโตไม ตโกเท
ในปีนี้นะครับก็จะมีประชาชนทั่วไปเป็นจำนวนมากเลยนะครับ
โรมเห สีสีตะ ตะโกโส
มาสวดมนต์ข้ามปีนะครับ
ไม หังทะเนนิ
ผมก็ เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับเพราะว่าผมก็มาสวดมนต์ข้ามปีเหมือนกันนะครับ
ปฏิทาสิคุณายกโร ปุณโน
เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะครับในวันขึ้นปีใหม่นะครับปีพ.
พุลิหาโลจะอุปาลีนันตะวะเรเต
ศ. 2567 นะครับ
สิวา เม
คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไปสวดมนต์ข้ามปีก่อนนะครับ
คุลิมาลกังขันธ พระปริตัญจะอาทานา
ก็ขอให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุข ในวันปีใหม่นะครับ ปีพ.ศ. 2567 นะครับ
นังอาสิเส
สวัสดีครับ
สาปากาล อิตาชินานา นาวร ยุตตาสัตตปากาลนังก วาสเปตาทิ